วันนี้เรามาเด็ดใบเฮนน่านี่ค่ะ ต้นมัน ต้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราใช้ย้อมผม นี่ค่ะ เด็ดใบมาเลย เอาใบแก่ๆมัน นี่ค่ะ เอามา มีอีกต้นหนึ่งมีสองต้น ตอนนี้กำลังอนุบาล ยังไม
เอาหวีได้เด้อ่เดียว
ทันจะโต นี่ค่ะ เด็ดใบมันมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปตำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เราตำเลยแล้วเราผสมแล้วเราก็จะย้อม
เอาหวีได้เด้อ
จ้ะ
หวีหวีหวี ไหนหวี
เนี่ยเราตำแล้วค่ะ ตำแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเวลาเราผสมน้ำเราต้องอย่าให้ มันใสหรือเหลวเกินไปเราก็เอาข้นๆนี่ค่ะ แบบเนี้ย แล้วเราก็มาย้อม พอย้อมเสร็จ ใบเฮนน่าเนี่ย ผมจะเป็นสีแดง นี่ค่ะ
งามไหมเว้ย
มันเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยจะออกแดงๆ ตอนนี้คือเรายังไม่ย้อม เดี๋ยวเราย้อมเสร็จแล้วเราจะมาถ่ายอีกทีค่ะ โอเค